สวัสดีค่ะเพื่อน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 ๆวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันสำคัญเพราะว่าอะไรรู้ไหมเป็น <laughs> วันนี้เป็นวันครบรอบครบรอบวันเสียชีวิตของหลวงพ่อคูณอ่าหลวงพ่อคูณนะคะ ครบ เจ็ด ปีตรงเดะเลยนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลวงพ่อคูณท่านมรณภาพวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ก็ครบ เจ็ด ปีเลยนะคะ อาจารย์นิวตันเขาก็ฝันนะคะ ฝันเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะคะอ่าก็มี ก่อนที่จะเล่าให้ฟังก็นิดนึงนิดนึงก็มีคนไลน์มาถามนะว่าโอ้ยพี่ดรแต๋วขอเลขเด็ดหน่อยนะคะเอาโอ้ยพี่ดรแต๋วก็ไม่มีเวลาที่จะหายใจจะไปตอบจดหมายเธอหรอกนะไม่มีเวลาจริงๆแบบทำงานแข่งกับเวลามากเลยนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากเลยตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาพักผ่อนคือยังไม่ได้พักเลยนะตั้งแต่ไปออกกำลังกายมาไปขี่จักรยานมาแล้วก็รีบมาทำคลิปเลยนะคะแล้ว อ่าพอบอกว่าเออก็ไปดูในยูก็ดูในไอ้ที่คลิป YouTube สิหรือไม่ก็ในเพจในอะไรเงี้ยก็ หลักฐานทนโทษก็บอกไว้ทนโทษเลยนะว่าเลขอะไรเธอจะมาขอฉันอีกอ่ะมีการไลน์มาบอกว่าเออหนูดูไม่เป็นเออถ้าเธอดูไม่เป็นเธอก็ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่าเธอก็ไม่ต้องเล่นหรอกเพราะว่าพี่ดรแต๋วทำคลิปมาแล้วก็ทำอยู่ในเพจ ทั้งเพจทั้ง อ่าคอร์สส่วนตัวคอร์สปิดคอร์สเปิดบอกไปหมดแล้วทนโทษถ้าเธอดูไม่เป็นก็เธออย่าเล่นหวยดีกว่านะอ่าพี่บอกพี่ดรแต๋วบอกเลยนะว่าเธออย่าเล่นหวยดีกว่านะเพราะว่าตั้งแต่ตอนเธอเข้ามาครั้งแรกเลยนะ เธอเข้ามาครั้งแรกเธอก็จะมาบอกว่าเออพี่ดรแต๋วช่วยจดเลขให้หน่อยเลยนะคะจดเลยนะว่าเลขอะไรเลขอะไรอ้าวถ้าเธอดูไม่เป็นเธอก็อย่าเล่นหวยเลยนะอ่าพี่จะบอกเลยนะว่าถ้าคนจะเล่นหวยเป็นน่ะเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีกลิ่นนะอ่ามีกลิ่นนะคะมี sixth sense ด้วยนะคะแล้วก็มีพลิกแพลงเป็นต้องมีเขาเรียกไหวพริบแล้วก็แพรวพราวนะคะลูกเล่นแพรวพราวคนที่จะเล่นหวยเป็นนะคะแล้วก็จะถูกหวยอ่ะมันต้องแบบมีกลิ่นนะอ่าถ้าเธอเล่นไม่เป็นเธอก็อย่าเล่นดีกว่านะอ่าพี่ก็ไม่มีเวลาที่จะมาคุยกับเธอหรอกเพราะว่าขนาดพี่อ่ะยังไม่มีเวลาหายใจเลยนะอ่าสำหรับคลิปของอาจารย์นิวตันนะคะเป็นไพ่ใบสุดท้ายเลยนะคะไพ่ใบสุดท้ายใบนี้นะคะดรแต๋วก็จะรีบไป จองรถตู้กลับกรุงเทพนะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวพบกันตอน หลังหวยออกเลยนะคะหวยออกหรือไม่ออกก็ไม่ทราบนะคะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าดร.แต๋วได้ความรู้นะคะคลิปจะบอกให้เลยนะคะคลิปต่างๆทุกคลิปของดร.แต๋วทำขึ้นเพื่อสอนตัวดร.แต๋วเองเลยนะคะสอนตัวเองนะคะไม่ได้สอนใครนะคะสอนดร.แต๋วเองเพราะว่าถ้าผิดถูกเนี่ยมันก็เรื่องของของตัวเองไงคะเป็นของตัวเองจะเป็นครูนะคะเป็นครูสอนดร.แต๋วเองเลยนะคะไม่ไม่ใครจะมามาบอกว่าเอ้ยไม่เห็นจะเข้านะอย่านะฉันจะตบให้ดูฉันจะตบให้ดูแล้วก็ใครมาคอมเมนต์นะฉันจะเอา เอาคำพูดเนี้ยมาทำคอนเทนต์เล่าจนลูกบวชเลยนะอ่าฉันจะเล่าจนลูกบวชเลยนะว่าเธอบอกว่าเออเนี่ยไม่เห็นจะเข้าไม่เห็นจะเข้าเออเธอจะมาทำคลิปทำไมไม่เห็นจะเข้าอย่างนั้นอย่างนี้ฉันบอกแล้วนะว่าฉันน่ะทำคลิปเพื่อสอนตัวเองนะฉันไม่ได้สอนเธอนะจะผิดจะถูกมันก็เรื่องของฉันนะอ่าถ้าถ้าเธอไม่ชอบก็ไปที่อื่น บอกตรงๆเลยว่าไปที่อื่นเลยนะคือถ้าไม่ชอบช่องเนี้ยไปหาที่อื่นเลยนะบอกตรงๆ ไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วยอืมฉันจะบอกเลยนะใครอ่ะอย่าชนะอย่าชนะฉันจะฉันเอาเธอแน่เลย <laughs> อันนี้อ้าวก็มันชัดมันแหมมันหลายมันหลายเรื่องเลยนะพวกเธอแต่ละคนนะอันนี้คลิปสอนตัวเองแท้ๆฉันไม่ได้เคยจะบอกเลยนะว่าฉันสอนเธอนะอ่าสำหรับคลิปนี้ของอาจารย์นิวตันนะคะเป็นไพ่ใบสุดท้ายของดร.แต๋วเลยนะคะ ไพ่ใบนี้จะทิ้งเลยนะคะทิ้งเลยแล้วก็มันก็เป็นเลขเดิมนั่นแหละก็คือ อาจารย์นิวตันเนี่ยเขาฝันนะคะว่าเขาอ่ะ ในในฝันเนี่ยก็จะมีพวกน้องพีทอ่าน้องพีทน้องพอสนะคะไปหาเสียงกับคุณตาเขานะคะคุณตาเขาชื่อกมลอ่านั่งรถนะนั่งรถหาเสียงนะคะตอนนี้เป็นช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งเลยนะคะที่กทมก็หาเสียงเลือกตั้งอยู่นะคะจะเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสองพฤษภานี้นะคะยี่สิบสองพฤษภานะคะจะเลือกตั้ง ก็เลยแบบเป็นเรื่องเป็นเรื่องแล้วที่อบจที่นครสวรรค์ก็เหมือนกันนะคะอบจนครสวรรค์ก็จะเลือกตั้งเหมือนกันนะคะเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเก้านี้แหละ แหมทำไมช่างเหมือนเดะเลยนะคะอ่าน้องพีทกับน้องพอสนะคะนั่งท้ายรถเลยนะคะนั่งท้ายรถเป็นรถญี่ปุ่นเรารู้ได้ยังไงก็เป็นรถญี่ปุ่นสิไม่ต้องมีอะไรลักเป็นรถญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็คือเจ็ดแปดนะคะแล้วทีนี้อาจารย์นิวตันเขาก็เห็นว่าอุ้ยธงนะอุ้ยบนท้องฟ้าเต็มไปหมดเลยนะคะอุ้ยปลิวนะคะแบบธงมีทุกสีเลยนะคะบนท้องฟ้าอืมสวยงามนะคะอุ้ยกระจัดกระจายปลิวอยู่บนท้องฟ้านะคะปลิวก็คือแปดนะคะอืมแล้วหลายสีนะคะหลายสีก็คือเจ็ดนะคะเจ็ดสีนะคะแปดเจ็ดเลยนะคะไม่ต้องคิดมากเลยนะคะอ่าแล้วทีนี้คุณพ่อกมลนะคะคุณพ่อกมลก็ถือธงนะคะกำลังจะกำลังจะปล่อยธงนะคะปล่อยธงให้มันลอยขึ้นฟ้าอ่าพ่อกมลนะอ่ากำลังจะปล่อยธงขึ้นฟ้าแล้วทีนี้ไอ้น้องพีทกับน้องพอสเนี่ยน้องพีทนะคะไปนั่งแบบนั่งยองๆแบบอ่าเหมือนหลวงพ่อคูณนั่งอ่ะหลวงพ่อคูณที่เขานั่งนะเขานั่งยองๆแบบเขานั่งที่ท้ายรถอ่ะเขานั่งยองๆก็เหมือนแบบลักษณะเหมือนหลวงพ่อคูณเลยนะคะอืมนั่งตรงทะเบียนรถด้วยนะ <laughs> นั่งตรงทะเบียนรถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นก็คือเจ็ดแปดเนี่ยค่ะอ่าแล้วทีนี้ก็ครบรอบเจ็ดปีของหลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณก็ กูมึงไงกูกูคือเก้านะคะมึงก็ต้องเป็นแปดแล้วว่าเออเจ็ดแปดเก้านะคะกูกับมึงนะคะ <laughs> อันนี้ภาคตามตามบทละครเลยนะคะอ่ะกมลชนกก็คือกมลคือแบบเหมือนดวงใจนะคะในดวงใจเลยนะคะดวงใจของฉันนะคะหลวงอ่าตากมลเนี่ยเป็นตาของน้องพอสกับน้องพีทนะคะเป็นพ่อของน้องมิ้วอ่าน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นที่ฝัน เล่าไปแล้วนะคะน้องมิ้นที่เกี่ยวกับโครงการช่างหัวมันนะอันนี้ดร.แต๋วก็ช่างหัวมันนะคะช่างหัวมึงช่างหัวมันเลยนะคะอ่ากมลก็หมายความว่ากมลชนกนะคะกมลชนกที่แสดงเรื่องโกโบรินะคะคู่กรรมนะคะคู่กรรมกมลชนกอ่าหัวใจนะคะหัวใจก็คือเลขเจ็ดนะคะแล้วทีนี้ชนกก็คือชนกาธิเบศนะคะเลขเก้านะคะอ่าเลขเก้านะคะกมลชนกก็คือญี่ปุ่นนะคะอ่าโกโบรินะคะรถญี่ปุ่นนะคะรถโกโบริรถคู่กรรมนะคะคู่กรรมก็คือกรรมก็คือเก้านะคะอ่าคู่กันนะคะแล้วคู่กันคู่กันของในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระพันปีเลขเดียวกันเลยนะคะแปดเก้านะคะแปดเก้าค่ะแล้วทีนี้วันธงชาติอ่ะวันธงชาตินะคะพระราชบัญญัติธงนะคะธงพระราชบัญญัติธงเนี่ยพศ พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบอ่าก็คือคศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งร้อยห้าปีที่ผ่านมานะคะอ่ะธงก็หมายความว่าประมาณนั้นเลยนะคะก็คือวันธงชาติไทยก็คือวันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะเลขยี่สิบแปดก็คือเลขในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะพระเฉลิมเฉลิมพระชนมพรรษานะคะยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะคะพระองค์มีพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษานะคะเจ็ดสิบก็คือสิบเจ็ด เจ็ดสิบนะคะได้เลขเจ็ดไปแล้วนะคะอ่าแล้วก็เป็นแบบเหมือนรัฐธรรมนูญเหมือนกันเลยนะคะแล้วทีนี้อ้าว อืมตอนนี้เลือกตั้งนะคะเลือกตั้งก็ต้องดูเกี่ยวกับนายกนะคะนายกปูปูคือแปดนะคะวันที่ยี่สิบแปดเห็นไหมยี่สิบแปดคือเราดูจากธงนะคะเลขยี่สิบแปดแล้วเลขยี่สิบแปดจะเกี่ยวกับนายกปูนะคะนายกปูยิ่งรักอารักกันใช่ไหมคะรักกันก็คือสิบสี่นะคะมันเกี่ยวกับความรักนะคะวันที่สิบสี่นะคะเลขสิบสี่แห่งความรักนะคะนายกตู่ก็เหมือนกันนะคะสองสี่เก้าเจ็ดนะคะสองสี่เก้าเจ็ดนายกตู่นะคะอืม นายกของเรานะคะเป็นผู้นำนะคะอ่านะคะแล้วก็อืมทีนี้ ทีนี้อ่าหลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อคูณเดิมชื่อคูณนะคะฉัตรพลกรังอ่าฉัตรพลกรังนะคะวันฉัตรมงคลก็คือวันที่สี่พฤษภาคมนะคะอ่าแล้วก็กรังคือเก้านะคะสี่เก้าเก้าสี่ก็ไปแยกเลขเป็นสี่สิบเก้า เก้าสิบสี่นะคะเกิดเกิดเกิดวันที่สี่ตุลาค่ะพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะคะหลวงพ่อคูณนะคะแล้วก็เสียชีวิตวันที่สิบหกพฤษภานะคะเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะคะเจ็ดปีที่แล้วตรงเดะเลยนะคะวันนี้ตรงเดะก็คือวันที่เลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดตรงๆเลยนะคะแล้วก็เผาวันที่ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้ามกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสองนะคะยี่สิบเก้าก็เหมือนแบบนายกตู่ไงคะเกิดนายกตู่เป็นนายกคนที่ยี่สิบเก้านะคะอ่าและยี่สิบแปดก็คือนายกยิ่งลักษณ์นะคะยิ่งลักษณ์ก็คือยิ่งรักกันเลยนะคะอ่าเลขก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะอ่าจะกูจะมึงนะคะอ่าบ้านไร่บ้านไร่ก็ต้องมีควายมีวัวใช่ไหมคะ อ่าวัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณนะคะ ก็ต้องมีทั้งควายทั้งวัวนะคะอืมทั้งควายทั้งวัวก็คือนี่เลยนะคะ ธนาคารโคกระบือนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะคะคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าธนาคารโคกระบือของธนาคารอ่ากสิอะไรนะปศุสัตว์อ่ากรมปศุสัตว์นะคะ ธนาคารโคกระบือเกิดมาจากในหลวงพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์นะคะ ในการที่ไม่มีวัวควายมาทำนาอ่าพระองค์ก็เลยจัดให้มีเขาเรียกว่ามีโครงการธนาคารโคกระบือขึ้นนะคะ แล้วลานกระบือลานกระบือก็คือบ่อน้ำมันนะคะบ่อน้ำมันอืมบ่อน้ำมันชื่อสิริกิติ์นะคะสิริกิติ์อยู่ที่ลานกระบือนะคะลานกระบือก็คือควายนะคะกำแพงเพชรอ่ากับแล้วเพชรอืมเพชรก็คืออืมเกี่ยวกับอ้อยนะคะ หวานน้ำตาลตาลตะโนดอ้อยเอยอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะความรักในครอบครัวนะคะสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะ สรุปแล้วไพ่ใบสุดท้ายของอาจารย์นิวตันก็คือรถญี่ปุ่น Japan เจ็ดแปดเก้า แล้วก็วันแห่งความรักนะคะ สายใยรักแห่งครอบครัววันอนุรักษ์ควายไทยนะคะอืมเลขเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ